มาใครจะกินทุเรียนเร็วใครจะกินทุเรียนมาเร็วบึงบึกกินทุเรียนไหมลูกบึงบึกกินทุเรียนไหม เออบึงบึกก็อยากกินทุเรียนแม่บึงบึกอยากกินทุเรียนอ้าวพี่สำเร็จก็อยากกินทุเรียนเหมือนกันเฮ้อ เฮ้อไอ้น้ำโชคก็อยากกินทุเรียนติลูกใครจะกินทุเรียนมาอ่ะแม่ทดลองแล้วแม่ทดลองแล้วใครจะกินทุเรียนเร็วมา เร็วใครจะกินทุเรียนมา เร็ว <coughs> ให้ไอ้บึงบึกก่อนให้ไอ้บึงบึกก่อน <laughs> มึงนี่จริงๆเลยว่ะไอ้น้ำไอ้สำเร็จ เอาเอากินลูกกินเออ เออเอาโอ้มันเอาให้พี่น้ำโชคได้พี่น้ำโชคเนี่ยอ่ะ ไอ้สำเร็จมึงกินไหมสำเร็จมึงกินไหมลูก สำเร็จมึงกินไหมเอานี่เอาเอานี่ไปเอากินไหม โอ้พี่สำเร็จไม่กินทุเรียนว่ะเอาพี่สำเร็จไม่กินทุเรียน เออเอาไอ้น้องน้ำโชคกินเอา ไอ้บึงบึกกินไอ้บึงบึกกิน เออบึงบึกกินเอามึงเอาเม็ดไปเลยเอาแต่พี่สำเร็จไม่กินทุเรียนว่ะ เออแม่ทดลองน้องหมา เอาสำเร็จเอาสำเร็จเอาสำเร็จเอา <laughs> มึงทำไมไม่กินของอร่อยทำไมไม่กินลูกสำเร็จมึงทำไมไม่กิน
อร่อยไหมมันเหม็น
เอาเอาเอาไอเออไอ้น้ำโชคกินทุเรียนมาเฮ้ยน้ำโชคกินทุเรียน เอาบึงบึกมาบึงบึกเร็วบึงบึกมา
นี่ไอ้เฮียนกูเหรอ
เออบึงบึกเร็วบึงบึกเร็วเอาบึงบึกกินทุเรียนลูกเอาบึงบึกกินทุเรียน นะน้องบึงบึกกินทุเรียนขอรอกินทุเรียนไหมลูกขอรอมาเร็วมาขอรอมาเร็วมาขอรอกินทุเรียนไหมลูกขอรอกินไหมทุเรียนขอรอกินไหมเออไอ้ขอรอไม่กินทุเรียนว่ะเออน้องหมา ไอ้บึงบึกชอบกินอ้าวน้องนำโชคก็กิน เออ พี่สำเร็จไม่กินว่ะเอาสำเร็จเอาสำเร็จ เอาสำเร็จ <laughs> ไอ้สำเร็จไม่กินทุเรียนเอาน้องบึงบึกกินทุเรียนเลยน้องบึงบึกกินทุเรียนไอ้น้องนำโชคก็กินทุเรียนไอ้สำเร็จไม่กินอ่ะอ่ะอ่ะไอ้นำโชคอ่ะ
ไอ้แมวดู
เอ้ยเหมียวมึงกินทุเรียนไหมเหมียวมึงกินทุเรียนไหมเอาเหมียวเนี่ยให้ลองไอ้เหมียวเหมียวกินนะเหมียวเหมียวเหมียวกินไหมลูกเหมียวกินไหมให้เหมียวกินลูกให้เหมียวกิน เอาเหมียวเหมียวกินไหม อ๋อน้องเหมียวไม่กินว่ะเออแต่น้องบึงบึกนี่กินทุเรียน แล้วน้องขอหลอกก็ไม่กิน เออพี่สำเร็จก็ไม่กินทุเรียน ไอ้น้องน้ำโชคกินทุเรียนว่ะ มึงทำไมไม่กินทุเรียนสำเร็จมึงทำไมไม่กิน เอากูทดลองมึงดูทดลองมึงดิเอาทด เอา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 เออเออน้องมึงบึกกินทุเรียนว่ะน้องมึงบึกกินทุเรียนอ่ะเอาเอาไอ้น้ำโชคอ่ะพี่สำเร็จไม่กิน เออวันนี้แม่ทดลองทดลองน้องหมาว่าตัวไหนกินทุเรียนมั่ง <laughs> พี่สำเร็จไม่กินว่ะเอาสำเร็จเอาเอาสำเร็จมึงทำไมไม่กินของอร่อยเลย <laughs>
เดี๋ยวนานนี้
เอ้ย เอาวันนี้ให้เพื่อนๆชมน้องหมาแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆแม่ทดสอบน้องหมาใครว่าตัวไหนกินทุเรียน <laughs>